สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เด็กน้อยไป เด็กน้อยไปโรงเรียนวันแรกนะคะ จะบอกว่าวันแรกก็สายเลยนะคะ ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบสองนะคะ สายแล้ว เอาเอาแปรงฟันมาทำไมลูก
ไม่ให้
เหรอคะ
เอาไปโรงเรียนด้วยเหรอคะ
สายแล้ววันแรกก็สายเลยป๊าป๊าขับรถมาส่ง อู้เด็กนักเรียนดูสิ ชุดสีฟ้านะคะ อนุบาลหนึ่งนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะคะ <laughs> หนุนข้างในมีร้องแล้วหนึ่งนะคะ น้องแยมจะเป็นยังไงจะร้องไหมนะ
กำลังงง
เพื่อนก็ใส่เหมือนกัน
อ้าวไม่ดัง ไม่ดัง ไม่ดัง คุณโออยู่ไหน
แยมจ๋า
กลัวไหมลูก อยู่อยู่โรงเรียนนะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะแม่ก่อน ก่อนไปโรงเรียนต้องสวัสดีค่ะก่อน โอเค บ๊ายบาย ห้ามร้องนะลูก โอเคไหมคะ หนูห้ามร้องนะ ห้ามดื้อกับคุณครูนะคะ เย้บ๊ายบาย <laughs> ไม่ร้องค่ะ ชอบมาก คุณครูพาเข้าห้องไปแล้วนะคะ ค่ะ จ๋า หนูได้อะไรห้อยคอลูก คุณครูให้อะไรคะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะด้วยสิลูก สวัสดี อ๋อสวยๆหน่อยสิ สวัสดีค่ะสวยๆเอามาสนุกมากเลยอ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ขอโทษลูก นุ่นใคร นุ่นใคร ป๊าป๊าเหรอ ทำยังไง สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะป๋ายังลูก อ๋อคุณครู โอ้ย เอาสวยๆสิลูก สวัสดีค่ะสวยๆ เร็วๆ เข้าโรงเรียนแล้วต้องสวัสดีค่ะสวยๆสิ <laughs> สวยแล้วเหรอเนี่ย
อุ้มให้นะ อุ้มจะเดินเอง ฮะ โอเคไป